อำเภอบ้านแฮด ตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัดขอนแก่น ระยะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 28 กิโลเมตร ตามเส้นทางถนนมิตรภาพสายกรุงเทพขอนแก่น อำเภอบ้านแฮดมีพื้นที่ทางการเกษตรโดยประมาณ 105,038 ไร่ มีพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญได้แก่ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน มะม่วง ผักกาดหัว จำนวนครัวเรือนเกษตรกรรวม 5,317 ครัวเรือน มีกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ตามระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ทั้งสิ้น 12 กลุ่ม แปลงใหญ่เข้าร่วมโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดจำนวนทั้งสิ้น 9 แปลง จำนวนเงินที่ได้รับการสนับสนุนรวมทั้งสิ้น 25,809,030 บาท ดังนี้ 1. แปลงใหญ่ทั่วไปมะม่วงหมู่ 4 ตำบลหนองแซง 2. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 5 ตำบลโคกสำราญ 3. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 3 ตำบลหนองแซง 4. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 5 ตำบลโนนสมบูรณ์ 5. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 5 ตำบลบ้านแฮด 6. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 8 ตำบลบ้านแฮด 7. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 7 ตำบลหนองแซง 8. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่ 9 ตำบลบ้านแฮด และ 9 แปลงใหญ่ประชารัฐอ้อยหมู่ 6 ตำบลโคกสำราญ ผลการดำเนินงานโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดของอำเภอบ้านแฮด 1. แปลงใหญ่ทั่วไปข้าวทั้ง 7 แปลง ได้จัดหาเครื่องจักรสมัยใหม่มาใช้ในการทำนา เช่น รถแทรกเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง รถเกี่ยวนวด รถบรรทุกทางการเกษตร ปุ๋ยเคมี และโรงเรือนสำหรับเก็บผลผลิตทางการเกษตร โดยสมาชิกแปลงใหญ่ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 สามารถเข้าถึงการรับบริการเครื่องจักรที่ทันสมัยในการเตรียมแปลงและการเก็บเกี่ยวได้อย่างเหมาะสม อันส่งผลต่อคุณภาพผลผลิตข้าวที่ดี 2. แปลงใหญ่ประชารัฐอ้อย สมาชิกแปลงใหญ่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เหมาะสมต่อการเตรียมแปลงและการปลูกอ้อยที่ดี อันส่งผลต่อคุณภาพและผลผลิตอ้อยที่ดี อีกทั้งยังมีรายรับจากการรวมกลุ่มบริหารจัดการวัสดุอุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ 3. แปลงใหญ่ทั่วไปมะม่วงหมู่ 4 ตำบลหนองแซง ได้นำงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร เช่น ปุ๋ยเคมี ถุงห่อผลไม้ กล่องบรรจุผลไม้ เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับสมาชิกแปลงใหญ่ในราคาสมาชิก และจัดทำเป็นกองทุนเพื่อการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรในปีถัดไปด้วย ส่งผลให้ผลิตผลมะม่วงแปลงใหญ่อำเภอบ้านแฮดมีรสชาติที่ดีและมีคุณภาพสูง ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในระดับประเทศ และยังเป็นแหล่งผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเกรดส่งออก ซึ่งได้ส่งออกไปยังหลายประเทศทั้งในเอเชียยุโรปและตะวันออกกลาง แปลงใหญ่ทั่วไปมะม่วงหมู่ 4 ตำบลหนองแซง ได้ทำการตลาดแบบเชิงรุก โดยได้จัดทำพิธีลงนามสัญญาซื้อขายมะม่วงส่งออกล่วงหน้า ระหว่างวิสาหกิจชุมชนมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออก กับบริษัทผู้ส่งออกมะม่วงประจำปีการผลิต 2565/2566 และในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 แปลงใหญ่ทั่วไปมะม่วงหมู่ 4 ตำบลหนองแซง ได้นำมะม่วงไปจำหน่ายในงานไทยเฟสติวัล 2023 โตเกียว ณ ประเทศญี่ปุ่น โดยได้นำผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเบอร์ 4 ไปจำหน่ายจำนวนทั้งสิ้น 3,000 กิโลกรัม ซึ่งสามารถขายเฉลี่ยกิโลกรัมละ 230 บาท คิดเป็นเงินกว่า 690,000 บาท